สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกับการแชร์เทคนิคเคล็ดลับวิธีการการใช้งานแอปพลิเคชันบนมือถือ รวมถึงในคอมพิวเตอร์ก็ด้วยนะครับ ก็ในสำหรับ คลิปนี้นะครับก็จะมีวิธีมาแนะนำก็จะเป็นลูกเล่นใน Facebook กันนะครับ ก็จะเป็นวิธีการตั้งสถานะในเฟซนะครับว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ โดยจะทำผ่าน มือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็ในขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เราทำการเข้าไปที่ส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook บนมือถือของเรากันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในหน้าแรกของแอปพลิเคชัน Facebook ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเข้าไปที่ในส่วนของ โปรไฟล์ของเรากันได้เลยครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนนะครับ ที่ด้านซ้ายมือนะครับ ตามที่ลูกศรได้ชี้ไว้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าของโปรไฟล์ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีในส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าในส่วนของตั้งสถานะนะครับ ก็ให้เรา ทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังหน้าของการตั้งสถานะกันนะครับ ก็จะมีในส่วนสองส่วนที่เราสามารถตั้งได้นะครับ คือก็จะมีในส่วนของเลือกในส่วนของที่เขาได้ทำการกำหนดไว้แล้วนะครับ หรือเราจะกำหนดเองก็ได้นะครับ เมื่อเราทำการเลือกได้แล้วนะครับ โดยผมจะเลือกเป็นในส่วนของอันนี้กันนะครับ เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของการอัปเดตนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนนะครับ ขวามือกันนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อทำการคลิกอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของระบบนะครับก็จะกลับเข้ามายังหน้าของโปรไฟล์ของเรากันนะครับ ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะเห็นว่าก็จะมีส่วนของ เพิ่ม status ขึ้นมานะครับ ว่าเรากำลัง ทำอะไรอยู่นะครับ เมื่อตอนที่เราได้ทำการเซตไปเมื่อสักครู่กันนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการตั้งสถานะใน Facebook ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ